สวัสดีครับ ผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้ก็วันที่ 23 เมษายนนะครับ 2564 นะครับ วันนี้ก็ได้มาทำการรีวิวนะครับ ตัวตู้โดมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นตู้รุ่น D2250 นะครับ ขนาดความกว้าง 2 เมตรนะครับ ความยาว2เมตร50นะครับ ความสูง เมตร80นะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นชั้นตะแกรงตาก 3 ชั้นนะครับผมแบ่งเป็น 3 ห้องนะครับ ห้อง 3 ห้องนะครับ ชั้นละ 6 ถาดนะครับ 3 ชั้นก็ 18 ถาดนะครับ เป็นถาดมุ้งลวดสแตนเลสนะครับโครงอลูมิเนียม นะครับผมเป็นอลูมิเนียมแบบหนานะครับผมแล้วก็มีล้อเป็นล้อ ขนาด 5 นิ้วนะครับ มีเบรกนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษนะครับผมนะครับ ให้เป็นพัดลม3ตัวนะครับ3ตัวด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับผมนะครับ ชุดนี้จะมีตัว control ความชื้นนะครับผมสามารถ ให้พัดลมทำงานตามความชื้นที่เราตั้งได้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ สามารถ ควบคุมความชื้นได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดควบคุมความชื้นนะครับผม ด้านในก็จะมีตัว charger นะครับ ตัวสีเหลืองอยู่ด้านใน แล้วก็มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 2 ลูกนะครับ เป็นแบตขนาด 5 แอมป์นะครับ เป็นแบต 12 โวลต์นะครับ พัดลมก็เป็นพัดลมขนาด 5 นิ้วนะครับจำนวน 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 10 วัตต์นะครับ พร้อมชุด ตัวชุดวัดอุณหภูมินะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์พัดลม ของโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมขนาด 10 วัตต์นะครับ ชุดนี้จะมีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นหัวท้ายนะครับผมนะครับจะสังเกตว่าฝั่งนู้นก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์อีกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดู ฝั่งนู้นนะครับ จะมีชุดพัดลมอีกหนึ่งชุดนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อีกหนึ่งชุดนะครับผมสามารถ ใช้โซลาร์เซลล์โดยตรงก็ได้นะครับผมหรือว่า สมมติถ้าเราปิดชุดนี้นะครับ สามารถเปิดชุดโซลาร์เซลล์ได้นะครับผมนะครับ ตอนนี้ถ้ามันมีแดดก็พัดลมก็จะทำงานหมุน ตามแสงนะครับผมนะครับ อันนี้ผมเปิดเป็นระบบให้มันทำงานตามความชื้นนะครับ อาศัยแบตเตอรี่นะครับผมนะครับ ชุดนี้ก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ สองแผงตัวนู้นนะครับ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้ได้นะครับ ในกรณีที่เรา ไม่ได้ใช้นะครับ มันก็จะชาร์จเก็บลงในแบตเตอรี่นะครับ เพื่อเอาไว้ควบคุม ความชื้นที่เราต้องการนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ อันนี้ผมตั้งเซตไว้ที่ 35 นะครับ นะอันนี้ตั้งง่ายๆครับ สมมุติต้องการความชื้นน้อยกว่านี้นะครับ เราก็ กด S หนึ่งครั้งนะครับผมนะครับ กดตัว S ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ พอเขากระพริบนะครับ พอเขากระพริบเราก็ตั้งค่านะครับ เอาตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ว่าสมมติต้องการอยู่ประมาณ 30 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ กด R ออกนะครับผมนะครับ ตัวเลขที่มันไม่ได้กระพริบเนี่ยเป็นตัวเลขที่ ความชื้นอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ความชื้นด้านในอยู่ที่ 60 นะครับผม นะครับ ที่เราตั้งไว้ก็คือ 30 นะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือสถานะ ความชื้นพัดลมทำงานนะครับผม นะครับ พัดลมทำงานอยู่นะถ้าความชื้นของเขา ลดลงจนเหลือ 30 นะครับผม ตัวพัดลมก็จะหยุดทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะดับนะครับผม เดี๋ยวเราจะจำลองนะครับ สมมติเราตั้ง ความชื้นไว้ที่ 60 นะครับ ให้ดูว่ามันจะหยุดทำงานไหมนะฮะ สมมติมันได้ 60 แล้วมันได้ตามค่าที่เราตั้งแล้ว มันก็จะหยุดทำงานนะครับ โทษทีสมมติได้ 60 นะครับผม อันนี้มันก็จะหยุดทำงาน นะครับ ทีนี้ เราต้องการตั้งสมมติความชื้นมัน 60 เราต้องการให้มันความชื้นที่ 50 นะครับ กด S หนึ่งครั้งให้มันกระพริบ แล้วก็กดลงให้มันเหลือ 50 นะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับผม ทำงานจนกว่าความชื้นจะเหลือ 50 นะครับผม มันถึงจะหยุดทำงานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ 35 นะครับ เพราะว่าโดยปกติความชื้นที่จะทำให้เกิดไอน้ำหรือหยดน้ำก็จะอยู่ประมาณ 35% นะครับผม นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่ 35 ไอตัวพัดลมก็จะดูดความชื้นออกจนกว่าจะเหลือ 35 นะครับ เขาถึงจะหยุดการทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมความชื้นที่ทำให้กับชุดตู้ชุดนี้นะครับผม ตัวนี้สามารถเพิ่มชุดฮีเตอร์ได้นะครับผมฮีเตอร์อินฟราเรดนะครับ ก็จะติดตั้ง ด้านใต้นะครับผมนะครับใต้หลังคาโดมตรงนี้ได้นะครับผมนะครับ หลังคาโดมตรงนี้สามารถใส่ได้ 4 จุดนะครับ ประมาณ 8,000 วัตต์นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด ตะแกรงตากนะครับ ประมาณ กว้าง 60 นะครับ ความยาวประมาณเมตร 1.20 เมตรนะครับผม นะครับใส่ตัวคาบทั้งหมด3คาบแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็เสริมขอบอลูมิเนียมนะครับกันตกเป็นถาดมุ้งลวดสแตนเลสนะครับเกรด304นะครับไม่เป็นสนิมนะครับ โครงทำด้วยอลูมิเนียมแบบหนานะครับผมแข็งแรงนะครับแล้วก็ ตัว ชุดโครงสร้างนะครับโครงสร้างของตู้รวมพลังงานแสงอาทิตย์จะเป็นโครงกัลวาไนซ์นะครับใช้กัลวาไนซ์นะครับผม กันสนิมนะครับอายุการใช้งานมากกว่า30 ปีนะครับส่วนสแตนเลสก็ ตัวนี้ เป็นมุ้งลวดสแตนเลสเกรด304ไม่เป็นสนิมนะครับ เหนียวแล้วก็ทนนะครับสามารถใช้ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดทำความสะอาดนะครับได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ ทนต่อการขีดข่วนนะครับ จะไม่เหมือนมุ้งลวดอลูมิเนียมนะครับมุ้งลวดอลูมิเนียมก็ไม่เป็นสนิมนะครับแต่ว่าการบำรุงรักษาต้องระมัดระวังอย่าให้โดนอะไร โดนขีดนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะสแตนเลสก็จะทนนะครับอยู่ได้ 30-40 ปีขึ้นไปนะครับผม นะครับ ประตูด้านนู้นก็จะเปิดได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู อันนี้ชั้นละ2 4 6นะครับชั้นละ6ถาด 3ชั้นก็18ถาดนะเป็นถาดมุ้งลวดสแตนเลสเกรด304นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดตรงนี้ นะครับแผ่นก็จะเป็น แผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับความหนา6มิลนะครับตัวนี้ก็จะใส่คิ้วให้นะครับผม เพราะมันยาวนะครับ อันนี้ก็ชุดด้านหลังนะครับ อันนี้ก็พัดลมทำงานอยู่นะครับผม อุณหภูมิภายในตู้ก็ ตอนนี้32องศานะครับเพราะว่าอยู่ในอาคารนะครับ ตอนนี้อยู่ในอาคารด้านนี้ก็จะเปิดได้นะครับ เปิดลิ้นชัก ได้สองข้างนะครับด้านโน้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมๆนะครับล้อก็จะเป็นล้อขนาด5นิ้วนะครับผมนะครับจะใส่เบรกไปให้หนึ่งข้างนะครับไว้ล็อกนะครับ กันลื่นไถลนะครับอันนี้เป็นล้อ ขนาด5นิ้วนะครับ แล้วก็มีเบรกนะครับเวลากดก็ ใช้เท้าเหยียบตรงนี้นะครับกดเวลาปลดล็อกก็ดันตรงนี้ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นล้อมีเบรกนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับผมนะครับตอนนี้เป็นช่วงโควิดก็กำลังทำโปรโมชั่นส่งให้ฟรีนะครับโดยปกติตัวนี้ก็อยู่ประมาณค่าส่งอยู่ประมาณ 5-6,000 บาทนะครับถึง 9,000 บาทแล้วแต่พื้นที่นะครับ ตัวนี้ก็จะขอ สงวนสิทธิ์เป็นพื้นที่ที่สามารถส่งได้ปกตินะครับถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลก็ต้องขออภัยด้วยนะครับต้องดูว่าขนส่งของ บริษัทขนส่งผมใช้เป็นของบริษัท โดยมากก็จะเป็นของบริษัท Blue and White นะครับในการขนส่งพัสดุนะครับผม ก็ ถ้า ลูกค้าจะสั่งนะครับก็ต้องโทรมาสอบถามก่อนนะครับว่า ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับผมจะทำการเช็คสถานะของขนส่งนะครับ ว่าแต่ละศูนย์นะสามารถส่งให้ได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเป็นของชิ้นใหญ่นะครับ ระยะทางระยะเวลาในการจัดส่งก็อยู่ประมาณ 3-5 วันนะครับ ในวันทำการนะครับผมนะไม่รวมวันหยุดนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมา สอบถามได้นะครับ เบอร์ 0849593717 นะครับ หรือว่าเบอร์ 0864709659 นะครับผมนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ โทรมาปรึกษาโทรมา สอบถามได้นะครับ ว่าต้องการตู้ประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือจะเป็นทำพาราโบลาโดมนะครับ ขนาดใหญ่ก็สามารถโทรมาสอบถามโทรมาปรึกษาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น D2250 นะครับ กว้าง 2 เมตรนะครับ ยาว2เมตร50นะครับจำนวน 18 ถาด นะครับ อันนี้จะเป็นขนาด 2 เมตรคูณ2เมตรนะครับ จะสั้นกว่านะครับผม ห้องจะตากได้2ชั้นนะครับผม ตัวนี้จะเป็น3ชั้น นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น2ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะราคา 25,000 นะครับ เป็นถาดมุ้งลวดอลูมิเนียมนะครับ ถ้าต้องการถาดมุ้งลวดสแตนเลสก็เพิ่มถาดละ500 บาทนะครับผม นะครับ ตู้ก็จะมีหลายขนาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เมตร20คูณ เมตร20คูณ2เมตรนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ ติดตั้งระบบฮีเตอร์ลมร้อนนะครับผมนะครับ เป็นฮีเตอร์ลมร้อนนะเราจะมีแบบฮีเตอร์ลมร้อนแล้วก็ฮีเตอร์อินฟราเรดนะครับฮีเตอร์ลมร้อนก็จะรักษาอุณหภูมิอยู่ประมาณ 50 องศานะครับผม นะครับ ตัวนี้50 องศาตัวนี้ก็ ระบบก็หยุดทำงานนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่ตั้งไว้นี่ ตั้งไว้ที่ 45 นะครับทำงานที่ 45 แล้วก็ตัดที่ 50 นะครับผม นะ ตัวนี้ก็ กำลัง test นะครับ กำลัง test อยู่นะครับ สามารถใช้ได้2ระบบก็คือใช้ไฟบ้านได้ แล้วก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ได้นะครับ โซลาร์เซลล์ก็จะทำงานให้แค่พัดลมตัวนี้ดูดความชื้นออกนะครับ ส่วนตัวปลั๊กไฟบ้านก็จะ เสียบปลั๊กแล้วก็ ระบบฮีเตอร์ก็จะทำงาน ตามชุด Control ตัวนี้นะครับ control อุณหภูมิและความชื้นได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ก็ มีขนาดหลายขนาดครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 3,800 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ เป็นขนาด 60 คูณเมตรนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 90 คูณเมตร 20 นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผมนะครับเบอร์ 0849593717 หรือเบอร์ 0864709659 นะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ